Hi guys, welcome back to GB number 132 for May 2022 GB ของท่านในฉบับที่ 132 เดือนพฤษภาคมนะครับ อากาศร้อนที่ผ่านมาก็เจอกับความแปรปรวนของลมฟ้าอากาศ หวังว่าทุกท่านคงจะสุขสบายดี ปืนที่ขึ้นปกของเราฉบับนี้นะครับ จากร้านปืนโยธินนะครับ Ruger นี่เป็น Ruger Max 9 นะครับ Ruger เป็นปืน 9 มม ขนาด subcompact ตัวเล็กๆ ซึ่งกำลังเป็นที่นิยมกันว่า ปืนแบบนี้นะครับ เล็กๆ พกติดตัวได้ตลอดเวลาดีกว่าปืนใหญ่ๆ ที่เก็บไว้ที่บ้านนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน ร้านปืนโยธินให้ Ruger Max 9 นะครับ มันเป็นปืนที่มี Optic Ready มาด้วย และเป็นศูนย์แบบ fiber optic เขียวๆเหมาะกับการใช้งานมาก เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าไอ้ปืนตัวเล็กแบบนี้เข้าทางปืนกันแล้วเจ๋งแค่ไหน ส่วนเรื่องมีดก็ยังมีอยู่ครับข้างเหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าเล่มนี้ผมจะทำเรื่องมีดตามใจผมอยู่บ้างนะครับ ไม่ได้เอาปืนเอามีดจากร้านค้ามามากเกินไปนะครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวเข้าสู่ทางปืนครับสำหรับตัวนี้นะครับ Ruger Max 9 จากร้านปืนโยธินนะครับป้องกันตัวยิงได้แบบนี้ผมว่าโอเคมากเลย Max 9 จากร้านปืนโยธินนะครับ
ซ้อมเรื่อยๆอาจารย์เอสมันซ้อมเรื่อยๆ
และปืนของร้านสิงห์ทองไฟอาร์มสำหรับเดือนพฤษภานี้นะครับฉบับที่ 132 นี่คือ Smith & Wesson โมเดล 586 นะครับ 586 สีดำ เราจะคุ้นเคยแต่กับปืน 686 นะครับที่มันเป็นสีขาวนะครับปืนยอดนิยมของสรพนะครับศิษย์สรพจะรู้จักกับปืน 686 ว่ามันเป็นปืนฝึกหลักนะครับ เป็นปืนที่สร้างขึ้นมาอุดช่องว่างระหว่างปืน K-frame กับปืน N-frame นะครับซึ่ง ฝรั่งเขาอัดลูกกระสุนเองอะนะ เขาก็เอาปืนโมเดล 19 K-frame ไปยิงตะบันลาดซัดลูกแรงชิบหายวายจะป่วงปืนมันก็เลยโทรมเร็ว ทีนี้พอจะใช้ปืน N-frame โครงใหญ่ๆก็บอกว่าปืนหนักไป Smith & Wesson สร้างปืน L-frame ขึ้นมานะครับยุคแรกมันจะมี 581 586 681 และ 686 นะครับ ซึ่งพวกที่ลงท้ายด้วย 6 จะเป็นศูนย์ปรับทั้งหมด ลงท้ายด้วย 1 จะเป็นศูนย์ตายนะครับตัวนี้เป็นปืนที่ทำมาย้อนยุคสำหรับคนที่ต้องการความดำ Black is Beauty นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นปืนที่เขาทำย้อนยุคกลับมา มันสวยงามแค่ไหน ความละเอียดเดี๋ยวท่านไปดูกันในเล่ม แล้วก็ เดี๋ยวจะลองยิงให้ดูนะครับว่าปืนนี่มัน ยิงได้ แนบเนียนแค่ไหน เป็นปืนตัวพิเศษแล้วครับที่เขาทำมาย้อนยุคนะครับสวยงามอย่างยิ่งไปดูหน้าตู้ของ ร้านสิงห์ทองไฟอาร์มนะครับกำเงินไปสัก100,000รับประกันว่าไม่ผิดหวังเลย พร้อมแล้วเข้าสู่ทางปืนครับ Smith & Wesson โมเดล 586 L Frame จากร้านสิงห์ทองไฟอาร์มนะครับ กระสุน Winchester Jacket Hollow Point 158 เกรนนะครับ Smith & Wesson 586 จากร้านสิงห์ทองไฟอาร์มนะครับปืนใหม่แกะกล่อง รั่นไกครั้งแรกในประเทศไทย ยิง double ล้วนได้ขนาดนี้ก็น่าพอใจแล้วครับถ้าคนเก่งๆยิงก็คงจะยัดรู